กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมเป็นคนหนึ่ง ที่เสนอยติด่วน เรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการบริหาร การจัดการถนนหลวง ชนบทเพื่อรองรับ การถ่ายโอนภารกิจ ให้องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่น ร่วมกับคุณหมอจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ ซึ่งท่านได้ประกาศไปแล้ว และร่วมกับเพื่อนอีก4 ญัตติด้วยกัน ท่านประธานครับ ทำไมผมจึงมีความต้องการ ที่เสนอยติด่วนนี้เพราะว่า เรื่องการกระจายอำนาจ ลงสู่ท้องถิ่น เป็นวิธีการของการบริหารประเทศในระบอบประชาธิปไตย อย่างชัดเจนอยู่แล้ว เพียงแต่ รัฐบาลไม่ว่าหลายยุคหลายสมัย ยังไม่มีความจริงใจ ในการมอบหมายงานมอบหมายอำนาจไปสู่การบริหารส่วนท้องถิ่น แม้กระทั่งงบประมาณ ในการจัดการหลายอันหลายงบหลายปีที่ผ่านมาก็บอกว่า30 40อะไรของท่านที่ตั้งไว้ ยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์นั้น เพราะฉะนั้น การเสนอยติด่วน มอบภารกิจการจัดการเรื่องถนนของกรมทางหลวงชนบทไปสู่ การบริหารส่วนท้องถิ่นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนี้จึงเป็นภารกิจหนึ่ง ท่านประธานครับ เรามี คณะกรรมการกระจายอำนาจ ตั้งแต่ปี 42 แล้ว แต่การดำเนินการนั้น ยังข้างข้างคูคูตะกุกตะกะ ผมเห็นถนนหลายสายต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนในชนบท เดือดร้อนอยู่ 2-3 เรื่อง น้ำแรงน้ำท่วม ถนนหนทาง ซึ่งรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็รู้ วันนี้ผมจึงต้องเสนอญัตตินี้เพื่อเข้ามาสู่กระบวนการสภา ไปร่วมพิจารณา ในการตั้งญัตติ ที่จะมอบหมายงานจากส่วนกลางคือถนนหนทางนี่ของถนนชนบทไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัญหานี้ไม่ใช่เพิ่งมี 20-30 ปีแล้ว แต่ที่มันเป็นปัญหาก็เพราะว่าให้แต่งาน ไม่ให้เงิน ท่านประธานหลายท่านพูดแล้วว่า งานเอาไปงานเอาไป มอบงานให้ท้องถิ่นเขาแต่เงินอยู่ส่วนกลาง วันนี้ทำไม่ได้หรอกครับ บางคนบอกว่าเอาให้ได้ยังไงท้องถิ่นไม่มีศักยภาพไม่มีบุคลากร ท่านประธานครับ ผมต้องฝากไปถึงรัฐบาลนี้ฝากไปถึงคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งจะต้องตั้งขึ้นนี่ว่า เอาเถอะถ้าให้งานให้เงินเขาทำได้ท้องถิ่นไม่ต้องห่วง ผมบอกเลยว่าเขาทำได้และต้องไม่ต้องคิดแทนเขาว่าโอ้ยนายกเขาขนาดนั้น ปลัดเขาขนาดนี้อันนั้นท่านคิดแทนเขา ในเมื่อท่านไม่ให้เงินเขาทำไม่ได้หรอกครับ ทุกเรื่องเหมือนกัน ท่านประธานก็เป็นคนบ้านนอกเหมือนผมแหละครับก็เห็นอยู่แล้วว่าแต่ท้องถิ่นไม่ว่าเทศบาลใหญ่เทศบาลน้อยหมายความว่าเทศบาลนครอบจอบตทั้งหลายเนี่ย เขามีศักยภาพ ผมเห็นในรายการ ของ ท้องถิ่นวันนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วชุดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมการ ถ่ายโอนอำนาจเนี่ยของ คณะกรรมการที่ถ่ายโอนถนนชนบทเนี่ยทางหลวงชนบทนี่ ผมเห็นว่า แจ้งในหัวข้อว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสงค์จะส่งมอบคืนเฉพาะทางหลวงชนบทนะครับ 10,119 กิโลเมตรความจริงไม่มีส่งมอบคืนหรอกครับ ถ้า ส่วนกลาง ให้งานไปแล้วให้เงินเข้าไป เขาทำได้ ผมจึงเห็นว่า15% ท่านบอกเนี่ยจากทางถนนทั้งหมดของ ทางหลวงชนบท ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะส่งมอบคืน เขาไม่ส่งมอบคืนยังไง เขาไม่มีเงินสร้างไม่มีเงินดูแล ให้เขาไปทีนี้จะส่งมอบคืน ทางหลวงชนบทซึ่งเป็นกรมส่วนกลาง ก็ไม่ประสงค์จะรับคืน ก็ ไม่เอางานคืนพูดง่าย แต่ถ้าเอางานคืนมาแล้วเอาเงินให้ ผมคิดว่าทางหลวงชนบท ไม่มีปัญหา นี่แหละคือปัญหาซึ่งวันนี้สภาแห่งนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ต้องตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ เข้ามาช่วยเหลือคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ซึ่งผมดูของท่านนี่บอกนี่ปัญหาในการ สรุปแล้วอุปสรรคคือ ผู้บริหารยังไม่ตัดสินใจว่าจะมอบส่วนไหน แต่ที่ผมต้องบอกวันนี้ว่า ในเมื่อมีคณะกรรมการ วิสามัญชุดนี้แล้วต้องไปดูในรายละเอียด ว่า มอบถนนมอบงบประมาณไปให้เต็มวงเงิน ไม่ใช่เอาไปน้อยเดียวไปครึ่งเดียวเอางานไป 100% แต่เอาเงินไป 30% ปัญหาที่สำคัญก็คือตกอยู่กับพี่น้อง ถนนหนทางไม่ได้รับการดูแลที่ท่านจะให้ไปนี่ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะท่านประธาน ที่ส่วนกลางจะมอบไปสู่ ท้องถิ่นไปสู่ชนบท ยังมีอีกหลายงานถึงผมต้องบอกว่า ชลประทานก็เหมือนกัน ภาคประมงก็เหมือนกัน และในหลายส่วนของภาคราชการส่วนกลางนี่ถึงเวลาแล้วล่ะครับท่านประธาน ที่จะขยายงานไปสู่ท้องถิ่นเขา อย่า กอดไว้อยู่คนเดียวในส่วนกลางท่านไม่เห็นหรอกว่าพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนเท่าท้องถิ่นเขาอยู่กับพี่น้องประชาชนสสวันนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะเรื่องงบประมาณเข้าไปแตะไม่ได้ผิดกฎหมาย ผมเอาตามเวลาเป๊ะท่านประธานไม่ต้องห่วงผมเป็นคนรักษาเวลาขอบคุณมากครับประธานครับ
ขอบคุณครับ